ในขณะที่โลกกำลังมุ่งหน้าสู่รถยนต์ไฟฟ้าบริษัทญี่ปุ่น แห่งหนึ่งกลับทำบางอย่างที่สั่นสะเทือนตลาดรถยนต์ทั้งตลาดไดฮัทสุเปิดตัวรถยนต์ขนาดเล็กยอดนิยมเจเนอเรชันที่ 7 ชื่อว่า Move แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดคือรถยนต์รุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์เบนซินไม่ใช่มอเตอร์ไฟฟ้า เมื่อทุกคนหันมาใช้แบตเตอรี่ไดฮัทสุก็กลับมาพึ่งพากำลังเครื่องยนต์อีกครั้งแม้รูปลักษณ์ภายนอกจะเล็กและน่ารักแต่เทคโนโลยีที่ซ่อนอยู่ภายในกลับสร้างความสงสัยให้กับผู้เชี่ยวชาญดีไซน์ใหม่หมดจดฟีเจอร์ล้ำสมัยยิ่งขึ้นและบริษัทยังอ้างว่านี่คือรถยนต์ Kei Car ที่ประหยัดน้ำมันที่สุดเท่าที่เคยมีมาลองนึกภาพรถมินิคาร์ที่ให้สมรรถนะเหมือนรถยนต์ไฟฟ้าแม้ไม่มีไฟฟ้าดูสิเป็นไปได้อย่างไร รถเล็กคันนี้จะแข่งขันกับแบรนด์ใหญ่ๆ อย่าง Honda NBOX และ Suzuki Wagon R ได้หรือไม่ และคำถามสำคัญที่สุดคือระบบเทคโนโลยีเครื่องยนต์แบบไหนที่ทำให้มันโดดเด่นกว่าใคร ทำไมรถคันนี้ถึงถูกตั้งราคาไว้ต่ำขนาดนี้ ทั้งๆที่คุณสมบัติต่างๆเทียบชั้นรถหรูได้ ก่อนที่จะไปต่อในวิดีโอนี้กดติดตามช่องเพื่อเป็นคนแรกที่จะได้เห็นข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับรถยนต์สุดเร้าใจนี้ ก่อนที่จะรู้จักกับรถมินิเครุ่นใหม่ จากญี่ปุ่น เรามาทำความรู้จักกับบริษัทผู้ผลิตรถรุ่นนี้อย่างไดฮัทสุกันก่อนดีกว่า ชื่อนี้ไม่ใช่บริษัทธรรมดาธรรมดาในญี่ปุ่น แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความไว้วางใจ และความเรียบง่ายไดฮัทสุก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 2450 ซึ่งหมายความว่าบริษัทมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า1ศตวรรษเดิมทีบริษัทมีชื่อเสียงในด้านเครื่องยนต์ขนาดเล็ก และยานยนต์น้ำหนักเบา ในเวลานั้นการขับขี่ยานพาหนะขนาดใหญ่บนถนนในญี่ปุ่น เป็นเรื่องยากลำบากเนื่องจากถนนแคบและเมืองก็กระทัดรัดไดฮัทสุจึงตอบสนองความต้องการของผู้คนอย่างแท้จริง ด้วยการสร้างสรรค์รถยนต์ขนาดเล็กเรียบง่ายและประหยัดน้ำมันปรัชญานี้ค่อยๆ กลายเป็นรากฐานของวัฒนธรรม Kei Car ในญี่ปุ่น รถยนต์ซีรีส์ Move เปิดตัวครั้งแรกในปี 1995 และครองใจชาวญี่ปุ่นได้อย่างรวดเร็ว รถยนต์รุ่นนี้เปิดตัวในช่วงเวลาที่ผู้คนต้องการรถยนต์ที่ราคาไม่แพงขนาดเล็ก และขับขี่ง่ายท่ามกลางการจราจรที่คับคั่งของเมืองไดฮัทสุมูฟมอบสิ่งนั้นให้กับคุณด้วยตัวถังที่กระทัดรัดเบาะนั่งสูงโปร่งเพื่อเพิ่มพื้นที่ภายในและเครื่องยนต์ขนาดเล็กที่ประหยัดน้ำมันได้อย่างยอดเยี่ยม นี่คือเหตุผลที่ Move ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในรถมินิคาร์ที่น่าเชื่อถือที่สุดของญี่ปุ่น ในแต่ละเจเนอเรชันไดฮัทสุได้พัฒนารถรุ่นนี้อย่างต่อเนื่อง ทั้งการออกแบบที่เปลี่ยนไป การเพิ่มเทคโนโลยีให้กับเครื่องยนต์ และปรับปรุงการตกแต่ง ภายในทีนี้เรามาพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างไดฮัทสุและโตโยต้ากัน หลายคนอาจไม่ทราบว่าไดฮัทสุเป็นบริษัทในเครือของโตโยต้าในปี 2559 โตโยต้าได้เข้าซื้อกิจการไดฮัทสุอย่างเต็มตัวเพื่อเสริมความแข็งแกร่ง ในตลาดรถยนต์ขนาดเล็ก แม้ว่าโตโยต้าจะขึ้นชื่อเรื่องรถยนต์ขนาดใหญ่ และเทคโนโลยีขั้นสูงแต่ไดฮัทสุก็สร้างชื่อเสียง ด้วยรถยนต์ขนาดเล็กราคาไม่แพงและเชื่อถือได้ การผสมผสานนี้พิสูจน์ให้เห็นถึงความสมบูรณ์แบบสำหรับตลาดญี่ปุ่น ในด้านหนึ่งคือการวิจัย และเทคโนโลยีของโตโยต้าและอีกด้านหนึ่งคือความเรียบง่าย และความประหยัดของไดฮัทสุไดฮัทสุเชื่อมั่น ในนวัตกรรมที่ใช้งานได้จริงมาโดยตลอด นั่นหมายความว่าบริษัทไม่เคยไล่ตามเทคโนโลยีที่โอ้อวดแต่กลับมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่ผู้คนต้องการอย่างแท้จริงยกตัวอย่างเช่น เมื่อบริษัทอื่นๆ มุ่งเน้นไปที่พละกำลังและความหรูหราไดฮัทสุกล่าวว่าผู้คนต้องการรถยนต์ที่ใช้พื้นที่น้อยกินน้ำมันน้อย และดูแลรักษาง่าย นี่คือเหตุผลที่รถยนต์ไดฮัทสุได้รับความนิยมในหมู่ผู้คนทุกเพศทุกวัย และทุกภูมิหลังไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุนักศึกษาหรือครอบครัววัยทำงาน รถยนต์ซีรีส์ Move ได้จุดประกายเทรนด์ใหม่ ในวัฒนธรรมรถยนต์ญี่ปุ่น นั่นคือรถยนต์ขนาดเล็กแต่ชาญฉลาด รถคันนี้แสดงให้เห็นว่าขนาดที่เล็กสามารถบ่งบอกถึงความชาญฉลาด ไม่ใช่ความอ่อนแอ ด้วยประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันความสบายในการขับขี่ และราคาที่เอื้อมถึงทำให้รถคันนี้เป็นรถโปรดของครอบครัว และตอนนี้ที่เจเนอเรชันที่ 7 ได้เปิดตัวแล้ว ผู้คนต่างตั้งตารอคอย Move อีกครั้ง ด้วยความมั่นใจและความอยากรู้อยากเห็นเช่นเดียวกับตอนที่เปิดตัวครั้งแรก เครื่องยนต์และสมรรถนะคือตัวเปลี่ยนเกมอย่างแท้จริง ต่อไปเรามาพูดถึงหัวใจสำคัญของไดฮัทสุ Move กัน นั่นคือเครื่องยนต์และสมรรถนะของมัน นี่คือสิ่งที่ทำให้รถยนต์รุ่นนี้กลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้งในขณะที่บริษัทอื่นๆกำลังเร่งพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าล้วนแต่ไดฮัทสุได้พิสูจน์แล้วว่าด้วยกำลังเครื่องยนต์และเทคโนโลยีที่เหมาะสมแม้แต่รถยนต์ที่ใช้น้ำมันก็ยังเป็นรถยนต์ไฟฟ้าได้อย่างสมบูรณ์แบบ Move ใหม่มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบขนาด 606 ซีซี ให้กำลังเครื่องยนต์ที่ยอดเยี่ยมแม้จะมีขนาดเล็ก เครื่องยนต์นี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้ได้มาตรฐานรถ Kei Car อันโด่งดังของญี่ปุ่น แต่สมรรถนะของมันจะทำให้ทุกคนต้องทึ่ง รถคันนี้มีกำลังประมาณ 52 แรงม้า และมีน้ำหนักเบามาก ทำให้ขับขี่บนถนนได้อย่างราบรื่นคล่องตัวในสภาพการจราจร และเข้าได้กับพื้นที่ขนาดเล็กเช่นลานจอดรถ แต่ความมหัศจรรย์ที่แท้จริงอยู่ที่ประสิทธิภาพ การประหยัดน้ำมันไดฮัทสุอ้างว่า Move ใหม่ สามารถวิ่งได้ประมาณ 28-30 กิโลเมตรต่อน้ำมัน 1 ลิตร ซึ่งหมายความว่าหากใครขับรถไปทำงาน หรือเรียนมหาวิทยาลัยทุกวันอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันจะต่ำมาก นี่คือเหตุผลที่รถยนต์รุ่นนี้ถูกขนานนามว่าเป็นรถยนต์ยอดนิยมสำหรับผู้ใช้ในเมืองในญี่ปุ่น คำถามก็คือในยุคที่รถยนต์ไฟฟ้ากำลังได้รับความนิยมอย่างมาก รถยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซินจะสามารถวิ่งได้ระยะทางไกลขนาดนั้นได้อย่างไร คำตอบอยู่ที่เทคโนโลยีเครื่องยนต์ใหม่ ไดฮัทสุได้นำระบบพิเศษที่เรียกว่าระบบหยุดเครื่องยนต์อัตโนมัติ Early Stop System มาใช้ ซึ่งหมายความว่าเมื่อคุณหยุดรถที่สัญญาณไฟจราจร หรือหยุดเพียงครู่เดียวเครื่องยนต์จะดับโดยอัตโนมัติและสตาร์ทใหม่ทันทีที่เหยียบคันเร่ง ช่วยลดการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงได้อย่างมาก และเพิ่มประสิทธิภาพของรถยนต์นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีไฮบริดแบบอ่อน MILD Hybrid ที่ช่วยลดภาระของเครื่องยนต์ นั่นหมายความว่าเมื่อคุณเร่งความเร็วมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กจะคอยช่วยสนับสนุน ช่วยลดการใช้เชื้อเพลิง และทำให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นนี่คือเหตุผลที่ทำให้การขับขี่ Move ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในรถไฮบริด ระบบเกียร์ก็ล้ำหน้ามากเช่นกัน ไดฮัทสุติดตั้งระบบเกียร์ CVT ซึ่งช่วยให้รถเปลี่ยนเกียร์ได้ โดยไม่กระตุกมอบความสะดวกสบายสูงสุดในการขับขี่ ไม่ว่าจะขับขี่ในเมืองหรือบนทางหลวง ช่วงล่างของรถยังได้รับการออกแบบมาให้เหมาะกับสภาพถนนในเมืองของญี่ปุ่น โดยเฉพาะช่วยลดแรงกระแทกและมอบการขับขี่ที่นุ่มนวล เสียงเครื่องยนต์ก็ถูกควบคุมให้อยู่ในระดับต่ำเช่นกันเมื่อนั่งภายในรถ คุณจะรู้สึกได้ว่ารถไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน ไดฮัทสุได้ติดตั้งวัสดุฉนวนกันเสียงระหว่างเครื่องยนต์และตัวถังรถเพื่อรักษาความเงียบและความสบายของรถ และเนื่องจากเป็นรถเคเครื่องยนต์จึงรักษาทั้งกำลังและสมดุล ได้แม้จะมีขนาดเล็กเครื่องยนต์ของไดฮัทสุมูเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าหากใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสมแม้แต่รถยนต์ที่ใช้น้ำมันก็ยังมีโอกาสได้อยู่ในยุค EV ยุคปัจจุบันไดฮัทสุมูฟไม่จำเป็นต้องยุ่งยากกับการชาร์จแบตเตอรี่ หรือกังวลเรื่องระยะทางวิ่งแต่ยังคงประหยัดน้ำมันจนดึงดูดความสนใจ บริษัทออกแบบโดยคำนึงถึงผู้ใช้งานทั่วไป เพื่อให้ทุกคนสามารถซื้อได้อย่างสะดวกสบาย และเพลิดเพลินกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ดีไซน์และรูปลักษณ์ภายนอกใหม่ เมื่อพิจารณาไดฮัทสุมูฟ เจเนเรชันที่ 7 ใหม่ สิ่งแรกที่นึกถึงคือการผสมผสานความเรียบง่ายเข้ากับอนาคต บริษัทญี่ปุ่นมักให้ความสำคัญกับสมรรถนะมากกว่ารูปลักษณ์ และมูฟก็เป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องนี้แม้ว่าภายนอกรถอาจดูเล็ก แต่ทุกเส้นสายและมุมโค้งมนได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันมูฟใหม่ จึงดูกว้างขึ้นและสูงขึ้น มอบรูปลักษณ์ที่สมดุลและพรีเมียมยิ่งขึ้น ด้านหน้าโดดเด่นสะดุดตาด้วยไฟหน้าเลดรูปทรง เพรียวบางและยาวช่วยให้รถดูทันสมัย กระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่โดดเด่น ด้วยลวดลายที่ดูสะอาดตาและเรียบง่ายยิ่งขึ้น ทำให้รถดูสง่างามยิ่งขึ้น ฝากระโปรงหน้ายกสูงขึ้นเล็กน้อย เสริมบุคลิก ให้โดดเด่นสะดุดตาบนท้องถนนกันชนมีการตกแต่งแบบสปอร์ตเล็กน้อย ทำให้เป็นที่ชื่นชอบในหมู่คนรุ่นใหม่รูปทรงเหลี่ยมของมูฟยังคงเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมูฟไว้ด้านข้างแต่ขอบได้รับการปรับให้เรียบเพื่อให้ดูลู่ลมมากขึ้น ไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ ยกสูงเพิ่มความโดดเด่น สะดุดตายามค่ำคืน ประตูหลังมีขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อการจัดเก็บที่สะดวกยิ่งขึ้น พร้อมที่ปัดน้ำฝนหลังที่สะดวกยิ่งขึ้น เมื่อฝนตกในส่วนของสีตัวถังไดฮัทสุได้เพิ่มเฉดสีใหม่ หลายเฉด เช่น สีฟ้าอ่อนสีขาวครีมและสีเงินมุก ทำให้ผู้คนทุกเพศทุกวัยสามารถเลือกสีรถที่ตรงกับรสนิยมของตนเองได้ ในส่วนของแพลตฟอร์มมูฟสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม Daihatsu New Global Architecture แพลตฟอร์มใหม่ของ Daihatsu ซึ่งหมายความว่าน้ำหนักของรถลดลงแต่ความแข็งแกร่งกลับเพิ่มขึ้น ทำให้การขับขี่มีเสถียรภาพมากขึ้น และแรงกระแทกก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดทีนี้มาดูภายในกันบ้าง เพราะความมหัศจรรย์ที่แท้จริงของมูฟใหม่ อยู่ที่ภายในทันทีที่คุณนั่งเข้าไปข้างในคุณจะรู้ว่านี่ไม่ใช่รถขนาดเล็กแต่เป็นห้องโดยสารที่เล็ก และสะดวกสบาย พื้นที่ภายในได้รับการขยายให้กว้างขวางขึ้นมีพื้นที่วางขา และพื้นที่เหนือศีรษะมากขึ้นสำหรับผู้โดยสารทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ ให้นั่งสบายและออกแบบให้รองรับสรีระหลังได้ดียิ่งขึ้น ช่วยลดความเมื่อยล้าแม้ในการเดินทางไกลแผงควบคุม ได้รับการออกแบบใหม่ ให้ดูสะอาดตาและทันสมัยยิ่งขึ้น จอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่ตรงกลางแสดงข้อมูลทั้งหมดของรถนอกจากนี้ยังมีระบบอินโฟเทนเมนต์แบบหน้าจอสัมผัส ซึ่งมาพร้อมฟีเจอร์ต่างๆ เช่นระบบนำทาง ฟังเพลงและการเชื่อมต่อโทรศัพท์ระบบควบคุมเครื่องปรับอากาศก็ได้รับการออกแบบ ให้ใช้งานง่ายขึ้น เพื่อให้สามารถควบคุมทุกอย่างได้อย่างไม่มีสะดุดขณะขับขี่ พวงมาลัยมีปุ่มควบคุมหลายปุ่มช่วยให้คุณควบคุมระดับเสียงเพลง และการโทรได้โดยไม่ต้องละมือ คันเกียร์ถูกจัดวางใกล้กับแผงหน้าปัดเพื่อเพิ่มพื้นที่ใต้ท้องรถให้มากที่สุด และช่วยให้ควบคุมรถได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญกับพื้นที่เก็บของเป็นพิเศษ มีช่องเก็บของเฉพาะหลายช่องสำหรับเก็บสิ่งของชิ้นเล็กๆ เช่น โทรศัพท์มือถือขวดกระเป๋าและเอกสาร เบาะหลังสามารถพับลงได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเมื่อต้องการไดฮัทสุยังปรับปรุงคุณภาพภายในอีกด้วย วัสดุที่ใช้ทำแผงประตูเบาะนั่ง และแผงหน้าปัด ให้ความรู้สึกนุ่มสบายและพรีเมียม นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มชั้นตัดเสียงรบกวน เพื่อให้บรรยากาศภายในรถเงียบสงบยิ่งขึ้น เรามาพูดถึงราคาของ Daihatsu Move และรุ่นย่อยต่างๆกัน เพราะนี่คือสิ่งที่สร้างความฮือฮาในตลาดรถยนต์ญี่ปุ่น เมื่อราคาของรถยนต์รุ่นนี้ถูกเปิดเผยครั้งแรกผู้คนต่างแทบไม่อยากเชื่อเลยว่ารถยนต์ที่ทันสมัย และอัดแน่นด้วยฟีเจอร์มากมาย เช่นนี้จะมีราคาที่ต่ำเช่นนี้ Daihatsu Move ใหม่เริ่มต้นที่ประมาณ 1.3 ล้านเยนในญี่ปุ่น หรือประมาณ 7.5 แสนรูปีอินเดีย ราคานี้ไม่ใช่ราคาสำหรับรถยนต์ทั่วไป แต่เป็นราคาสำหรับรถยนต์เคที่ผสมผสานความปลอดภัย ความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว ในครั้งนี้บริษัทได้นำเสนอ Move ในหลายรุ่นย่อย เพื่อให้ลูกค้าทุกขนาดสามารถเลือกรุ่นที่ตรงกับความต้องการและงบประมาณของตนเองได้รุ่นเบส L เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถยนต์ที่น่าเชื่อถือ และขับขี่ง่ายมาพร้อมฟีเจอร์พื้นฐาน เช่นเครื่องปรับอากาศ พวงมาลัย power และระบบอินโฟเทนเมนต์พื้นฐาน จากนั้นก็มาถึงรุ่น X ซึ่งเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ เข้ามาอีกเล็กน้อย เช่นไฟหน้าเลดระบบปรับอากาศอัตโนมัติ และระบบเข้าออกรถแบบไร้กุญแจถัดมาคือรุ่น Custom และ RS ซึ่งถือเป็นรุ่นพรีเมียมของ Move ทั้งสองรุ่นมีรูปลักษณ์ที่สปอร์ตยิ่งขึ้น ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ขึ้นระบบความปลอดภัยขั้นสูง และในบางกรณียังมาพร้อมกับเทคโนโลยีไฮบริดอ่อนๆอีกด้วย สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือการที่ไดฮัทสุสามารถนำเสนอฟีเจอร์ทั้งหมดนี้ได้ในราคาที่ต่ำเช่นนี้ เคล็ดลับอยู่ที่วิศวกรรมญี่ปุ่น และการวางแผนต้นทุนอย่างชาญฉลาดของบริษัทไดฮัทสุมูฟสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม DNGA ซึ่งมีน้ำหนักเบาและราคาไม่แพง ไม่เพียงแต่ช่วยลดน้ำหนักของรถยนต์เท่านั้นแต่ยังช่วยลดต้นทุนการผลิตอีกด้วย ตัวถังที่มีน้ำหนักเบายังช่วยลดการใช้น้ำมัน และค่าบำรุงรักษาอีกด้วยยิ่งไปกว่านั้น การผลิตส่วนใหญ่ของไดฮัทสุยังผลิตในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งช่วยลดต้นทุนการนำเข้าและทำให้ราคาอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ บริษัทยังใส่ใจเรื่องการตกแต่งภายในอย่างพิถีพิถัน คุณภาพของวัสดุยังคงเดิม แต่หลีกเลี่ยงการตกแต่งที่ไม่จำเป็นวิธีนี้ช่วยลดต้นทุน โดยไม่กระทบต่อความสะดวกสบาย นี่คือเหตุผลที่ Move ถูกขนานนามว่าเป็นรถราคาถูกแต่ชาญฉลาด ไดฮัทสุได้ออกแบบรถแต่ละรุ่น เพื่อให้มั่นใจว่าผู้ซื้อจะไม่รู้สึกว่าได้ซื้อรถคุณภาพต่ำในราคาที่ถูก ทุกรุ่นมาพร้อมกับฟีเจอร์ความปลอดภัยพื้นฐาน เช่น ระบบเบรกอัตโนมัติ เซ็นเซอร์ป้องกันการชน และเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ นอกจากนี้เครื่องยนต์ขนาดเล็ก และน้ำหนักเบาของ Move ยังช่วยลดการใช้น้ำมัน และบำรุงรักษาง่ายรถยนต์ Kei Car แบบนี้ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศอย่างญี่ปุ่น ซึ่งการเดินทางในแต่ละวันสั้นและพื้นที่จำกัด ไดฮัทสุจึงตั้งราคา Move โดยคำนึงถึงปัจจัยนี้ ซึ่งเป็นราคาที่ครอบครัวทั่วไป สามารถเอื้อมถึงได้แต่ยังคงมาพร้อมฟีเจอร์ทันสมัยครบครัน ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามเมื่อเปิดให้จอง ก็มียอดสั่งซื้อหลายพันรายการภายในไม่กี่วันผู้คนบนโซเชียลมีเดียญี่ปุ่น ต่างชื่นชมกับราคาที่เอื้อมถึงและการขับขี่ที่สะดวกสบาย หลายคนเขียนว่ารถคันนี้เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ซื้อครั้งแรก Honda NBOX และ Suzuki Wagon 18 ถึง 30 ถึง 28 อาคู่แข่ง เมื่อพูดถึงการแข่งขันของ Daihatsu Move ก็ต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่ง โดยตรงสองคันใหญ่ ในญี่ปุ่น ได้แก่ Honda NBOX และ Suzuki Wagon Road 18 ถึง 30 ถึง 28 อาทั้งสองคันนี้เป็นหนึ่งในรถที่ได้รับความนิยมสูงสุด ในตลาดรถยนต์ขนาดเล็กของญี่ปุ่น หรือที่เรียกว่า Kei Car แต่ตอนนี้ Daihatsu Move รุ่นใหม่ทำให้หลายคนสงสัยว่ายักษ์ใหญ่ทั้งสองจะถูกทิ้งห่างหรือไม่ ก่อนอื่นเรามาพูดถึง Honda NBOX กันก่อนรถคันนี้เป็นรถ Kei Car ที่ขายดีที่สุด ในญี่ปุ่น มาหลายปีแล้ว จุดเด่นของ NBOX คือดีไซน์ที่สูง และกว้างมอบพื้นที่ภายในที่กว้างขวาง NBOX มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาดเล็กแต่ทรงพลัง 660 ซีซี ขับขี่ได้อย่างสบายแม้ในสภาพการจราจรในเมืองนอกจากนี้ยังมีเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จให้เลือกใช้ ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ให้ดียิ่งขึ้น Honda ยังเพิ่มฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยมากมาย เช่นระบบป้องกันการชน และระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะ นี่คือเหตุผลที่ทำให้รถยนต์รุ่นนี้กลายเป็นชื่อที่ผู้คนทั่วไปไว้วางใจ ทีนี้มาพูดถึง Suzuki Wagon R กันรถยนต์ รุ่นนี้กลายเป็นรถยอดนิยมในหมู่ครอบครัวชาวญี่ปุ่น เครื่องยนต์ขนาด 660 ซีซี ให้อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ดีเยี่ยม Wagon R มีเบาะที่นั่งสูงช่วยให้เข้าออกรถได้ง่ายพื้นที่ภายในก็กว้างขวาง และการออกแบบก็เรียบง่าย Suzuki ยังติดตั้งระบบ Idle Stop ซึ่งช่วยประหยัดน้ำมันบนท้องถนนอีกด้วย ในด้านราคา Wagon R ถือเป็นรถที่คุ้มค่าและเชื่อถือได้สำหรับครอบครัวชนชั้นกลางมาโดยตลอด ทีนี้มาดู Daihatsu Move กันบ้าง ซึ่งถือเป็นคู่แข่งสำคัญของทั้งสองรุ่นนี้ Move Generation ที่ 7 มาพร้อมรูปลักษณ์ใหม่หมดจด ดีไซน์สวยงามและหรูหรายิ่งขึ้นกว่าเดิมไฟหน้าเลดประตูบานเลื่อน และรูปทรงตัวถังใหม่ มอบความทันสมัยอย่างเหนือชั้น เครื่องยนต์มีขนาด 660 ซีซี แต่ด้วยเทคโนโลยีใหม่ ที่ผสานเข้ามาทำให้รถรุ่นนี้โดดเด่นกว่ารุ่นอื่นๆ Move มาพร้อมเทคโนโลยีไฮบริดอ่อน และระบบหยุดเครื่องยนต์อัตโนมัติ Idle Stop ซึ่งทำให้ประหยัดน้ำมันได้อย่างมาก ในแง่ของระยะทางรถคันนี้สามารถวิ่งได้ 28 ถึง 30 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งเท่ากับหรือมากกว่าทั้ง Wagon R และ NBOX ในเรื่องของราคานี่คือจุดแข็งที่สุดของ Move ถึงแม้ว่า NBOX และ Wagon อาจจะมีราคาแพงกว่าเล็กน้อยแต่ Move เริ่มต้นที่ประมาณ 1.3 ล้านเยนด้วยราคาเท่านี้หากใครกำลังมองหารถยนต์ใหม่ ที่มาพร้อมความปลอดภัย เทคโนโลยี และดีไซน์ที่โดดเด่นก็ย่อมเลือกคันนั้น Move ยังโดดเด่นด้วยฟีเจอร์ที่เหนือชั้นใช้แพลตฟอร์มใหม่ ทำให้มีน้ำหนักเบาและทนทานภายในห้องโดยสารสะดวกสบายและเสียงรบกวนน้อยที่สุด รถให้ความรู้สึกนุ่มนวลขณะขับขี่ และควบคุมรถได้ง่ายแม้ในสภาพการจราจรติดขัด นี่คือสิ่งที่ผู้ซื้อชาวญี่ปุ่นในปัจจุบันต้องการ นั่นคือความสะดวกสบายและความน่าเชื่อถือที่มากขึ้น ในราคาที่ถูกกว่าเมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว NBOX ก็มีจุดแข็งของแบรนด์ Wagon R ได้รับความไว้วางใจ ในระยะยาวแต่ Move มีความสมดุลระหว่างทั้งสองอย่างรถคันนี้ดูทันสมัยขับง่าย และมีราคาที่เข้าถึงได้มากที่สุดไดฮัทสุออกแบบ โดยคำนึงถึงผู้ใช้ทั่วไป เพื่อให้ทุกครอบครัวสามารถเติมเต็มความฝัน ในการเป็นเจ้าของรถยนต์คันแรกได้อย่างง่ายดาย ผลกระทบต่อตลาดโลกทีนี้เรามาพูดถึงผลกระทบระดับโลกของไดฮัทสุ Move กันดีกว่า เพราะผลกระทบที่รถยนต์ขนาดเล็กคันนี้สร้างให้กับญี่ปุ่นกำลังแผ่ขยายไปยังตลาดอื่นๆ ทั่วโลกอย่างค่อยเป็นค่อยไป ในขณะที่บริษัทระดับโลกส่วนใหญ่กำลังมุ่งหน้าสู่รถยนต์ไฟฟ้าไดฮัทสุได้พิสูจน์ให้เห็นแล้ว ด้วยรถยนต์เบนซินขนาดเล็กว่า รถยนต์ราคาประหยัดและได้รับการออกแบบอย่างชาญฉลาดยังคงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับผู้คนทั่วโลก Move Generation ที่ 7 ไม่ได้มีไว้สำหรับท้องถนนในญี่ปุ่น เท่านั้นแต่ยังเป็นสัญญาณที่ส่งไปยังทุกประเทศที่ต้องการรถยนต์ ราคาประหยัดเชื่อถือได้และประหยัดน้ำมัน ในตลาดเอเชียหลายแห่งเช่น อินโดนีเซีย มาเลเซียไทย และอินเดียรถยนต์ขนาดเล็กเป็นที่ต้องการอย่างมาก ผู้คนที่นี่นิยมรถยนต์ที่กินน้ำมันน้อย ดูแลรักษาง่าย และจอดในที่จอดได้สะดวกรถยนต์อย่างไดฮัทสุ Move อาจเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับพื้นที่เหล่านี้ ไดฮัทสุได้รับความนิยมอย่างมากในอินโดนีเซีย และมาเลเซีย และบริษัทได้ผลิตรถยนต์หลายรุ่นในประเทศดังกล่าว โดยร่วมมือกับโตโยต้าตอนนี้ไดฮัทสุ Move ได้รับการออกแบบใหม่แล้วหวังว่าจะสามารถเปิดตัวในประเทศเหล่านี้ได้ในอนาคต ผลกระทบที่สำคัญที่สุดคือจะบีบให้แบรนด์ระดับโลกอื่นๆ ต้องพิจารณาใหม่ ในขณะที่ทุกบริษัทต่างลงทุนหลายพันล้านเหรียญสหรัฐในรถยนต์ไฟฟ้าไดฮัทสุได้พิสูจน์แล้วว่าเครื่องยนต์เบนซินไม่สามารถถูกกำจัดออกไปได้อย่างสิ้นเชิง มีหลายประเทศที่สถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าหายากไฟฟ้ามีราคาแพง และผู้คนยังคงพึ่งพาเครื่องยนต์แบบเดิมในประเทศเหล่านี้รถยนต์อย่างมูฟมีประโยชน์อย่างมาก เพราะราคาไม่แพงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อีกหนึ่งผลกระทบที่ส่งผลกระทบคือแนวคิดของอุตสาหกรรมยานยนต์ บริษัทหลายแห่งที่เคยผลิตแต่รถยนต์ไฟฟ้า ปัจจุบันหันมามุ่งเน้นการผลิตรถยนต์ไฮบริดและรถยนต์เครื่องยนต์ขนาดเล็กความสำเร็จของ The Move แสดงให้เห็นว่าหากรถยนต์ผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่ และระยะทางการใช้งานได้จริงผู้คนจะยอมรับอย่างแน่นอน เช่นเดียวกับญี่ปุ่นในเมืองเล็กๆบางแห่งในยุโรปผู้คนก็หันกลับมาใช้รถยนต์ที่เบา และประหยัดน้ำมันแทนรถ SUV ขนาดใหญ่ หรือรถยนต์ไฟฟ้าขนาดใหญ่ ผลกระทบประการที่ 3 เกิดขึ้นกับประเทศกำลังพัฒนารถยนต์อย่างมูฟอาจมอบความหวังให้กับชนชั้นกลางในประเทศที่รถยนต์ไฟฟ้ามีราคาแพง และค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนแบตเตอรี่สูง รถยนต์ขนาดเล็กที่มีเครื่องยนต์เบนซินที่เชื่อถือได้เป็นสิ่งจำเป็นอย่างแท้จริง หากไดฮัทสุเปิดตัวรถยนต์รุ่นนี้ในประเทศอื่นๆ ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าจะเป็นโอกาสให้ผู้คนมากมายได้มีรถยนต์คันแรก ผลกระทบประการที่ 4 คือมูฟได้แสดงให้เห็นว่าความทันสมัย ไม่ได้หมายถึงแค่รถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้น ดีไซน์คุณสมบัติด้านความปลอดภัย และเครื่องยนต์อัจฉริยะทำให้รถรุ่นนี้เทียบเคียงได้กับรถยนต์สมัยใหม่ สิ่งเหล่านี้ยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์เทคโนโลยีญี่ปุ่นให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นปัจจุบันมูฟได้รับการจัดแสดงในงานแสดงรถยนต์หลายแห่งทั่วโลก เพื่อเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงการผสมผสานความเรียบง่ายเข้ากับเทคโนโลยี และที่สำคัญที่สุดความสำเร็จของมูฟได้มอบเอกลักษณ์ใหม่ ให้กับรถยนต์ที่ใช้น้ำมัน หลายคนยังคงลังเลเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าปัจจัยต่างๆ เช่นเวลาในการชาร์จระยะทางและค่าใช้จ่ายของแบตเตอรี่ เป็นอุปสรรคต่อการตัดสินใจซื้อรถยนต์ไฟฟ้า รถยนต์อย่างมูฟมอบทางเลือกที่ปลอดภัย และสะดวกสบายสำหรับคนเหล่านี้รถยนต์รุ่นนี้ราคาไม่แพง ไม่ต้องบำรุงรักษามาก และไม่ต้องพึ่งพาพลังงานไฟฟ้าไดฮัทสุมูฟได้แสดงให้โลกเห็นว่าอนาคตของรถยนต์ไม่สามารถเดินไปในทิศทางเดียวได้ ในขณะที่บางคนกำลังมุ่งหน้าสู่รถยนต์ไฟฟ้ารถยนต์อย่างมูฟก็แสดงให้เห็นว่าเครื่องยนต์อัจฉริยะ และราคาที่จับต้องได้ก็มีตลาดของตัวเองเช่นกัน รถยนต์รุ่นนี้ได้ก้าวข้ามพรมแดนของญี่ปุ่น และผลักดันให้ประเทศอื่นๆ ตระหนักว่านวัตกรรมที่แท้จริงคือสิ่งที่ทุกคนเข้าถึงได้ และนี่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมมูฟจึงไม่ใช่แค่รถยนต์ญี่ปุ่น อีกต่อไปแต่อาจกลายเป็นสัญลักษณ์ระดับโลกในอนาคต รถยนต์ที่รวบรวมภูมิปัญญาที่แฝงไว้ด้วยความเรียบง่าย หากคุณชอบเรื่องราวไดฮัทสุมูฟนี้ โปรดกดไลค์วิดีโอและบอกให้เราทราบว่าสิ่งใดโดนใจคุณที่สุด ในคอมเมนต์ด้านล่างคุณเชื่อหรือไม่ว่ารถยนต์ขนาดเล็กแต่ทรงพลังเช่นนี้คืออนาคต หากเชื่อโปรดแชร์วิดีโอนี้เพื่อให้ผู้อื่น ได้เรียนรู้ว่าญี่ปุ่นกำลังเปลี่ยนแปลงโลกอย่างไร และใช่ก่อนที่จะดำเนินการต่อโปรดสมัครสมาชิกช่องเพื่อเป็นคนแรกที่จะได้ดูเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์ ที่น่าสนใจและให้ความรู้เพิ่มเติมเช่นนี้